ขอโอกาส พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านพระเถรานุเถระ ตลอดจนถึงเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนสาธุชนทุกท่าน วันนี้ เป็นวันอัฐมีบูชา เป็นวันที่ เรา จะได้ถวายการบูชาเนื่องในวาระ ดิถีวันที่ 8 ซึ่งวันอัฐมีบูชานั้น ถ้าเรานับก็คือนับเป็นวันที่ 8 แต่ วันที่ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว เหล่ามัลลกษัตริย์ ก็ได้ถวายพระเกียรติแด่พระพุทธสรีระอย่างยิ่งใหญ่เฉกเช่นพระมหาจักรพรรดิ ด้วยการนำสำลี500 คู่ มาพันที่พระวรกายหรือพระพุทธสรีระ แล้วนำไปแช่ที่น้ำมัน ประดิษฐานบูชาเอาไว้ตลอดระยะเวลา7 วัน จากนั้นเมื่อถึงวันที่ 8 จึงได้อัญเชิญพระพุทธสรีระ ไปทางทิศตะวันออก ของเมืองกุสินารามุ่งตรงไปที่มกุฏพันธนะเจดีย์ เพื่อที่จะได้ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ จากนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยได้ถวายพระเพลิงเป็นที่เสร็จเรียบร้อย จึงได้มีการถวาย พระบรมสารีริกธาตุไปสู่เมืองต่างๆทั้ง9เมือง รวมทั้งเก็บเอาไว้ที่เมืองกุสินาราด้วย การดำเนินการทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ด้วย มีพระสาวก ผู้ใหญ่ และมี อาจารย์ทิสาปาโมก โทนพราหมณ์ผู้มีความฉลาด ในการบริหารจัดการสถานที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จากนั้นเราก็ถือว่าวันอัฐมีบูชาก็มีความสำคัญในฐานะเป็นวันที่ ได้มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ และเราก็มีการรำลึกถึงพระพุทธคุณนะ3 ประการอันประกอบไปด้วยพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ อันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ได้ทรงแสดง ความจริง นะ อันเขาเรียกว่าอริยสัจนะความจริงอันเป็นอริยะอันสูงสุดนี้เป็นมรดกให้กับพระพุทธศาสนา เราทุกคนก็ได้รู้ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา โดยที่มีพระสงฆ์สาวก ที่ท่านได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนต่อจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว ต่อจากนั้นระยะเวลา3 เดือนทุกท่านก็ทราบเป็นอย่างดีว่า ก็มีการประชุมกระทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการรวบรวมคำสั่งสอนของพระองค์ จากนั้นคำสั่งสอนนะจึงได้เป็นแบบเป็นแผน นะในรูปแบบของพระธรรมวินัยเป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติของเราทั้งหลายได้สืบทอดมาเป็นพระพุทธศาสนาตราบทุกวันนี้ ได้มีการสืบต่อกันมาโดยลำดับ มีความเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับ การดำเนินการเกี่ยวกับวันอัฐมีบูชานั้น วันเช่นนี้เวียนมาถึงเข้าเราทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็ต่างน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ และก็ต่างมาบูชาอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งด้วยอามิสบูชา ดอกไม้ของหอม สิ่งประเทืองต่างๆเราก็นำมาบูชา ด้วยความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ต่อพระธรรมคำสั่งสอนต่อพระพุทธองค์ด้วยต่อพระธรรมคำสั่งสอนและต่อพระอริยสงฆ์ ที่เราทุกคนนั้นได้ระลึกนึกถึงบุญคุณ ที่ท่านได้ดำเนินการขับเคลื่อนพระพุทธศาสนามาจนกระทั่งถึงยุคของพวกเรา บ้างก็ดำเนินการด้วยการปฏิบัติบูชา ซึ่งวันนี้วัดบวรนิเวศวิหาร ก็ได้จัดให้มีการเทศนาตลอดทั้งคืนจนรุ่ง เรียกว่าตลอดทั้งคืนนะมีการแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องด้วยวันอัฐมีบูชา เพื่อให้เราทุกคนนั้นได้พิจารณาเห็นความจริงของชีวิต ชีวิตของเรานั้นสั้นนัก นะชีวิตนี้น้อยนักนะสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร พระองค์ได้ทรงนิพนธ์หรือทรงกล่าวเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเราทุกคนว่าชีวิตนี้น้อยนัก นะซึ่งก็ไป สอดคล้องกับ ภาษิตที่บอกว่าอัปปกันจิดังชีวิตมาหุธีรา ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนัก นั่นก็แสดงว่าชีวิตของเราทุกคนนั้นที่เกิดมา ล้วนแต่มีระยะเวลาที่ไม่นาน เราทุกคนอาจจะหลงระเริงไปกับชีวิต ว่า เรายังมีความหนุ่มแน่นเรายังมีความสุขยังมีความสบายเรายังมีอายุอีกยืนยาวที่เหลืออยู่ แต่แท้ที่จริงแล้วชีวิตไม่ได้บอกระยะเวลาของเรา ถึงขนาดท่านบอกว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าอนิมิตมนัญญาตังมัจจานังอิทชีวิตัง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกใบนี้ไม่มีนิมิตเครื่องหมายใครก็รู้ไม่ได้ คือหมายความว่าไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เกิดมาปุ๊บ เราไม่รู้เลยว่าเราจะมีเลข หมุดหมายของชีวิตไปจนกระทั่งถึงเลขเท่าไหร่ นะบางคนเกิดมาปุ๊บก็ เห็นหน้ากันพอที่จะให้ระลึกนึกถึงก็ตายไป พอบางคนก็กำลังเป็นวัยรุ่นวัยกำลังเป็นที่หวังก็ตายไป บางคนเพิ่งศึกษาสำเร็จการศึกษาเป็นที่หวังของพ่อแม่กำลังจะได้เข้าทำงานก็ตาย บางคนเริ่มทำงานเริ่มจะมีความมั่นคง นะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานก็ตาย บางคน อยากจะเกษียณใช้ชีวิตอย่างสบายหลังจากเลิกการทำงานไปแล้ว ปรากฏว่าพอเกษียณปุ๊บก็ตายเลยนะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ เพราะฉะนั้นล้นเกล้ารัชกาลที่5พระองค์ท่านจึงมีพระ นิพนธ์นะ ทรงมีพระนิพนธ์ว่าเห็นกันอยู่ตอนเช้าสายตาย สายสุขอยู่สบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพนาเย็นยังหยอกยังหยอกลูกด้วยค่ำม้วยดับศูนย์นะเย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำม้วยดับศูนย์ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเป็นแบบนี้แหละเห็นหน้ากันอยู่หลัดๆเดี๋ยวก็ไปแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ได้มีสาระในการที่เราจะได้อยู่นาน นะ คนทุกคนนั้น ยิ่งเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยเราทุกคนเนี่ยไม่มีอะไรเป็นเครื่องหมายที่จะให้ทุกคนจดจำได้เลยนะ วัวควายยังมีเขาหนังเหลืออยู่ นะที่ท่านบอกว่าพฤกษบพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาเห็นไหม เหลือแต่ชั่วก็ดีนะ ไม่มีสิ่งใดเหลือจากนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้อง กระทำความดีนะเพราะท่านบอกว่าชีวิตนี้4คนหาม3คนแห่1คนนั่งแคร่2คนพาไป นะ4คนหามก็คือดินน้ำลมไฟ สวยๆงามๆนี่แหละแต่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เหลืออะไร กรองกันจริงๆแล้วก็เหลือแต่ดินน้ำลมไฟ สมัยก่อนวัดบวรนิเวศวิหารมีพิพิธภัณฑ์กรรมฐาน ท่านก็ได้กรอง ร่างกายของเรานี่แหละออกมาเป็นธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ก็ประกอบไปด้วย ธาตุดินนะพวกอวัยวะอะไรต่างๆของเราเนี่ยตับไตไส้พุงม้ามกระดูก ท่านก็กรองเอาไว้เป็นหีบตั้งเอาไว้ให้เราเห็น อีกอันนึงท่านก็รองน้ำที่มันเป็นน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเสลดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ตั้งให้ไว้ให้เราดู ปรากฏสองอย่างนั่นแหละคือธาตุดินกับธาตุน้ำที่เราสามารถเห็นได้ ธาตุไฟกับธาตุลมมันก็อยู่ในร่างกายเรา เมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราสิ้นลมไปแล้วธาตุลมกับธาตุไฟก็หายไปก่อนเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำซึ่งเป็น น้ำหนองนะที่แตกสลายต่างๆจนเน่า เน่าเหม็นจนไม่เหลืออะไรสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกสุดท้ายโครงกระดูกก็ไม่เหลือเหลือแต่เถ้าดิน นี่คือชีวิตของเราไม่มีอะไรเลยที่จะหลงเหลือในโลกใบนี้ ท่านจึงบอกว่าสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่ก็คือแค่ดีกับชั่ว นะที่จะพาเราไปนั่นแหละคือดีกับชั่ว เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในโลกใบนี้เราทำดีหรือว่าทำชั่วมากกว่ากัน ถ้าอยากจะให้เขาจดจำในทางที่ดีเราก็ต้องทำดีนะทำความดีเพื่อให้เขาจดจำ แต่ถ้าหากว่าเราทำความชั่วเขาก็จำเหมือนกันแต่เขาก็จำในทางที่มันไม่ดีสาปแช่งสาปส่งเรา นะสาปส่งไปถึงญาติโกโหติกาวงศาคณาญาติทุกคนที่เราที่รู้จัก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องทำความดี ที่พระพุทธองค์บอกว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา ในโลกใบนี้มีทั้งสิ่งที่ดีก็คือเป็นกุศลธรรม มีทั้งสิ่งที่ไม่ดีอกุศลธรรมมีทั้งสิ่งที่เป็นกลางกลางอัปยากตธรรม แต่ว่าเราจะยึดถือธรรมอันใด ที่จะทำให้เรามีชีวิตในทางที่ดีแล้วมีความสุข นะนำพาไปสู่ความสุขหรือความสำเร็จหรือความเจริญรุ่งเรืองมันก็จะเป็นกุศลธรรม นะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องสุจริต3ประการ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตที่เราจะต้องวางตัวเองให้เป็นผู้ที่มีสุจริตทั้ง3ประการในการดำเนินชีวิตนั้น ที่เกริ่นเอ่ยมาทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเป็นเครื่องธรรมนิทัศนะ ในวันอัฐมีบูชา ก็คือวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ แม้แต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันสูงสุด พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นหลีกหนีไปจากความตายมรณกรรมมรณภัย ซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิต เราทุกคนสวดทุกวันว่าชราธัมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาชรังอนัตติโตล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาพยาธิงอนัตติโตล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ มรณธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ก็แสดงว่าสามประการนี้เป็นธรรมดาของชีวิต ไม่ใช่สิ่งผิดปกติแปลกไปจากโลกคนทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ก็มีแต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่มีเจ็บและมีตายด้วยกันทุกคน ถ้าใครเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั่นละแปลก เพราะฉะนั้นของสิ่งนี้คือสองของที่เป็นประจำของโลกใบนี้ ทั้งชีวิตของเราก็เป็น อนิจจลักษณะคือตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้นนะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงเรียกกฎเหล่านี้ว่ากฎของไตรลักษณ์แปลว่ากฎของความ มั่นคงแน่นอนของธรรมชาติ ธรรมชาติที่อยู่ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะมีวิญญาณคลองหรือไม่มีวิญญาณคลองล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้น วัสดุสิ่งของของใช้ต่างๆที่เราใช้ มันก็เป็นของที่อยู่ในภายใต้กฎของไตรลักษณ์ โบสถ์วิหารเจดีย์ศาลา ห้องน้ำห้องท่า ผลหมากรากไม้ต้นไม้ต่างๆล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ อีกสัก10 ปีอีก5 ปีก็ได้เรามาดูใหม่อาคารสถานที่เหล่านี้ต้นไม้เหล่านี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว อาจจะชำรุดทรุดโทรมอาจจะหล่นหายถูกนำออกไปแล้วก็ได้ศาลาอาจจะมีความชำรุดทรุดโทรมก็บูรณะซ่อมแซมหรือสร้าง หลังใหม่ขึ้นมาแทน เห็นไหมนี่คือความไม่แน่นอนของสิ่งที่ไม่มีวิญญาณครอง ส่วนสิ่งที่มีวิญญาณครอง ทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ทุกท่านนั่นแหละรวมทั้งอาตมาผู้พูดด้วย กาลเวลาก็ทำให้เปลี่ยนแปลงไปตามลำดับนะจากที่เห็นอยู่วันนี้ก็ดูกระฉับกระเฉง แต่อีกต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะไม่กระฉับกระเฉงเหมือนกันแล้วนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งวัยหนึ่ง เมื่อถึงวัยหนึ่งเราทุกคนจะอยู่ในภาวะ หัตถปาดาอนัสวา ท่านบอกว่ามือและเท้าไม่ฟังตาม อันเนี้ย จะเห็นได้เลยว่าหลายคนหลายท่าน นะเมื่ออยู่ในภาวะหนึ่งที่อยู่ในภาวะที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ย มือมันก็อยากยกขึ้นมาเท้าก็อยากก้าวออกไปแต่มันก้าวไม่ออกแต่มันยกไม่ขึ้นนะบางทีก็ต้องให้คนมาช่วยยก ขาเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าเป็นบันไดเป็นขั้นบันได แต่ขาสมองก็สั่งแล้วว่าให้ขาก้าวออกไปแล้วไปเหยียบบันไดให้มันมั่นนะ แต่ที่สุดแล้วขาไม่ก้าวตาม เราก็ล้มลงไปทั้งยืนตรงนั้นแหละ นี่คือภาวะของหัตถปาดาอนัสวา เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรายังมีพละกำลัง นะเราก็จะได้ประมาทนะเราก็ต้องเข้าวัดนะปฏิบัติกิจต่างๆทำความดีด้วยตัวเองอย่าให้ถึงวันหนึ่งต้องให้ลูกหลานพาใส่รถเข็นแล้วพามาวัดนะพาไปใส่บาตรพาไปทำบุญนะเพราะฉะนั้นช่วงที่เราแข็งแรงเราไปไหนมาไหนได้นะทำเองเลยนะ แต่ถึงห้วงเวลานั้นก็ดีไม่เป็นไรก็ทุกคนก็จะได้มาห้อมล้อมนะมาพาไปทำความดี แต่การที่เราอยากจะทำอะไรได้ตามความปรารถนาของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นะเพราะฉะนั้น วันอัฐมีบูชาจึงเป็นวันที่แสดงให้เราเห็นว่าเป็นวันที่เราทุกคนจะต้องพิจารณาถึงกฎไตรลักษณ์คือความไม่แน่นอน อนิจจังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ นะไม่มีสิ่งใดล่วงพ้นจากกฎไตรลักษณ์ไปได้ทั้งสิ่งที่มีวิญญาณคลองและไม่มีวิญญาณคลองล้วนตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้น ภาวะที่ สิ่งที่มีวิญญาณคลองและไม่มีวิญญาณคลองเหล่านั้นไม่สามารถคงสภาวะเป็นปกติอยู่ได้ตลอดไปสิ่งนั้นท่านเรียกว่าเป็นทุกขังก็คือเป็นความทุกข์นะ และสิ่งเหล่านั้นไม่มีใครสามารถสั่งบังคับให้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการได้ คือเราไม่สามารถที่จะสั่งให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปอย่างที่เราปรารถนาอย่างนั้นได้ แม้แต่รูปร่างกายของเราเนี่ยเราดูแลทุกวันเราดูแลอย่างดีประคบประหงมอย่างดียูกยาอย่างดีสิ่งอาหารเสริมอย่างดี มา ทำการ ดูแล ถึงขนาดนั้นร่างกายก็ยังป่วย ร่างกายก็ยังเจ็บร่างกายก็ยังมีความทรุดโทรม เมื่อถึงวันนั้นเราก็จะถามตัวเองว่าอ้าวไหนว่าเราดูแลอย่างดีแล้วมันจะไม่เป็นอะไร นั่นแหละคือภาวะอนัตตา ภาวะที่ตัวของเราไม่เป็นตัวของเราคือหมายความว่าเราสั่งการในตัวของเราไม่ได้ว่าอย่าเจ็บนะอย่าแก่นะอย่าตายนะ ห้ามไม่ได้เมื่อถึงเวลามันก็ต้องตายไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้น เราทุกคนมาอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยท่านบอกว่าโลกนี้คือโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างร่ายรำทำทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีร้างมีรักมีจากมีจรจบบทละครชีวิตก็ลา นี่คือชีวิตของเราทุกคน ฉะนั้นสารธรรมในวันอัฐมีบูชาก็ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่านในน้อมรำลึกถึงวันอันสำคัญ ก็คือวันที่เราได้รำลึกถึงพระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะแล้วเราก็พิจารณาถึงกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามาสู่ตัวเราพิจารณาถึงความแก่ความเจ็บและความตายที่มีอยู่ทุกทั่วล้วนทุกคนเสมอเหมือนเท่ากันหมดสิ่งเหล่านี้แหละคือความเท่าเทียมนะกฎไตรลักษณ์นั้นเท่าเทียมทุกคนเสมอ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเรียกร้องแต่กฎไตรลักษณ์ก็ให้ความเท่าเทียมกับเราทุกคนมีการแก่มีการเจ็บและมีการตายเท่ากันหมดเลย ก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายได้น้อมนำธรรมะไป พิจารณาก็จะได้เห็นทางเห็นธรรมและทำให้ชีวิตของเราเจอกับความสุขความสมหวังสำเร็จตามสมควรแก่การปฏิบัติโดยทั่วกันเทอญขออนุโมทนา